เตรียมพื้นที่จะปลูกต้นไม้นะคะกำลังลงท่อ Big Boss Big Boss Soraya ฟาร์มกำลังมาดู ว่าจะลงตรงไหน What you want to grow, darling? What you want to grow?
Oh, kaffir.
Kaffir.
For sure.
Kaffir.
Kaffir.
Rambutan.
Yep.
Durian.
Yep. Marijuana.
Marijuana. <laughs> เออ
Check.
อืมเช็คยางนานะคะ ยางนา อันนี้กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า50นะคะกำลังขึ้นสวย น้ำสีเขียว บอสกำลังตรวจงาน My boss กำลังตรวจงาน โอเค บอสดู job.
Being a horticulturalist.
Yeah, but them go in there.
There's low pressure over here, not enough pressure. Pressure's low.
Oh.
Yeah, the pressure's low, that's all over this side.
Okay. Yeah, them can put like this, but them put
Yeah, the problem is we got these here.
Big Boss นะคะ Big Boss กำลังดูว่าจะปลูกอะไร ขอบคุณนะคะ Big Boss นี่ต้นยางนานะคะ ต้นยางนา 16ไร่ 16ไร่ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่แต่สำคัญคือเรากลับมาปีละครั้ง มาดูพอได้ชื่นชมนะคะ มีบ้านหลังน้อย มีสระว่ายน้ำ
Cut it.
Yeah, put a rubber or something.
Need to cut it.
Yeah, cut and join. Yeah, go by.
ดินตรงนี้คือ เราขุด มาจาก สระนะคะ ดินมันยังไม่ดีเท่าไหร่ แต่ต้นยางนา นี้ ขุดยังไงปลูกยังไงเขาก็เกิด เพราะเขาเป็น พืชป่า นะคะ พืชป่า เนี่ย เขาก็จะขึ้นมาโดยที่เขาไม่ได้ กลัวว่าแล้งไม่แล้งนะคะตัวนี้ เขาก็ เราปลูกผสมผสานกันค่ะ ทั้งไม้ป่า ทั้งไม้บ้าน ตรงนู้นบริเวณตรงนู้นจะปลูกไม้ผล กินทุกอย่าง ไม้กินได้ทุกอย่างค่ะ เนี่ยค่ะ ผู้จัดการกำลังดู ว่าเราต้อง ทำอย่างไร บางอัน เปิดน้ำไว้แต่ไม่มีต้นไม้ แต่ที่มีต้นไม้แต่กลับไม่มีน้ำ เดี๋ยวเราค่อยมาทำกัน ตอนนี้ให้ คนงานเขาไปซื้อ ท่อมาเพิ่มค่ะ การเกษตรคือการลงทุน แต่ใดๆก็คือการลงทุนเราก็ค่อยๆทำไป ใจร้อนไม่ได้ ตรงนู้นก็จะเป็นกล้วยน้ำว้ากับกล้วยหอมค่ะ ฝังตรงนู้น ปลูกไว้ทำพันธุ์ก่อน เดี๋ยวเราค่อยขุดขยายให้เขากอใหญ่ไปเรื่อยๆนะคะ ปลูกไว้ทำพันธุ์ เดี๋ยวปล่อยน้ำลงไปตรงนี้ ปล่อยน้ำตรงไปตรงนี้ แล้วก็ พอมันเปียกเราก็เอาต้นไม้มาลง ปลูกเราต้องปลูกตอนที่เขายังเปียกอยู่ ตอนเขาดินยังแห้งอย่างนี้นะคะ ถ้าเราไปปลูกตอนที่หน้าฝน เขาจะเป็นเชื้อราเขาจะบวมตาย แต่ถ้าเราปลูกตอนหน้าแล้งเลิก รากเขาจะเดินดี ทุกอย่างเดินดีแต่ขอให้มีน้ำ พอหน้าฝนเราไม่ต้องห่วงละทีนี้ รากเขาก็แข็งแรง บางคนบ้านเราเนี่ยเขาจะปลูกอะไรก็ช่างเขาจะปลูกหน้าฝน เขาอาศัยน้ำ แต่เรา ทำเป็นสระว่ายน้ำสปริงเกอร์โซลาร์เซลล์อย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถปล่อยน้ำลงอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะชุ่มชื่นไปเรื่อยๆค่ะ เขาก็จะชุ่มชื่นไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราไถปั่นใส่ปุ๋ยขี้ไก่เรียบร้อย บำรุงดินเรียบร้อย น้ำก็เริ่ม อย่างนี้ค่ะ เนี่ยเขามีน้ำละ ทีนี้เมื่อเขามีน้ำเขาชุ่มชื้นเราก็ปลูกอะไรก็ได้ ตอนนี้เดือนมกรากุมภาเมนาเมษาเมนาเมษาจะเริ่มร้อนมาก เราก็ปลูกเราก็ปล่อยน้ำนี่แหละค่ะ ทีนี้พอเดือน พฤษภามิถุนากรกฎาอะไรประมาณก็เป็นหน้าฝนแล้วทีนี้ ต้นไม้เราก็โต ก็ไม่มีปัญหา เราต้องปลูกก็ปลูกตอนนี้ค่ะ ถ้าเราจะปลูกตอนหน้าฝนรากเขาจะเน่า รากเขาจะเดินไม่ดี แต่เราต้องมีน้ำ เอาละค่ะ มา holiday รอบนี้ก็ต้องจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นระบบระเบียบทำไปทุกปีทุกปีค่ะ ต้นไม้เขาก็จะโตไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ น้องเขาก็จะโตไปเรื่อยๆ โตไปเรื่อยๆ เมื่อวันก่อนลมมากเนี่ย กระสอบปลิวว่อน ว่าจะเผาเก็บเผากองเดียวอยู่แต่ว่ารอก่อน วันนี้ยังลม ถ้าน้องไม่ลมเมื่อไหร่แล้วเราค่อยจัดการ การเกษตรต้องใช้เงินต้องใช้เวลาต้องใช้ใจรัก ใจร้อนไม่ได้ ที่เห็นเขาทำอะไรแล้วเขาสำเร็จ ต้นไม้เขาใหญ่เขาใช้เวลาค่ะ ใช้ใจใช้เวลา เราเวลาน้อยเราก็ต้องใช้ทุนเยอะกว่าคนอื่นเขา แต่ใดๆก็ตามค่ะ ก็เหมือนเราฝากธนาคารไว้ให้ลูกให้หลาน ต้นไม้ต้นหนึ่ง เราสามารถเก็บกินตลอดชีวิต ต้นไม้ต้นหนึ่งเราปลูกแล้วก็เก็บกินตลอดชีวิต แต่ถ้าเราไม่มีอะไรเลย เราทิ้งเป็นที่ว่างเปล่า ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ที่เยอะที่น้อย ขอให้ลงมือทำค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆ นี้ต้นไผ่นี่ค่ะ เราก็จะค่อยเติบโตไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ต้นขามป้อมค่ะ ต้นทุเรียนนะคะ รอดแหล่หรือไม่รอดแหล่ก็ไม่เป็นไรเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ทุเรียนค่ะ ทุเรียนนะคะ น้องจะรอดไม่รอดก็ไม่ว่ากัน Careful, this one dead already bamboo อันนี้ก็ขี้วัว100กระสอบ ต้นไม้ก็เนี่ยค่ะ ยังพักไว้ นี่ก็เหมือนกัน พักไว้ก่อน เราไม่ต้องไปคิดเยอะ ไม่เข้าใจว่าทำไมมันหลุด อันนี้ไม้พยุงเนี่ยเอามันแตกตรงนี้ ไม้พยุง เดี๋ยวเราค่อยลงปลูก นี่ก็ต้นไผ่นะคะ ไผ่รวก เนี่ยไผ่รวกตัวเนี้ย ไผ่รวก แล้วก็ ต้นมะขาม ต้นมะขามแล้วก็ต้นมะขามป้อม ต้นขี้เหล็ก ใดๆก็คือน้องก็ยังอยู่ดีอยู่แต่ใบไม่เยอะเพราะว่า มันอยู่ที่ถุงค่ะ ถุงยังเล็ก ต้นแสงเนี่ยเขาเอาไปทำ ไม้ประดับนะคะโน่นนี่นั่น นี่ค่ะ มีน้องมดแดงด้วย มีน้องมดแดง น้องมดแดงคือ อุดมสมบูรณ์จะมีน้องมดแดง นี่คือแตก กล้วยเขาจะไม่ชอบน้ำมากสังเกตเนี่ยค่ะ นี่โดน ต้องทำใหม่ค่ะเนี่ย โดนตัด อันนี้ก็มะพร้าว มะพร้าวกับข่า เพื่อนๆดูข่าค่ะ นี่ก็ เป็นต้นไม้ต่างๆค่ะอยู่ตรงเนี้ย ต้นกล้วยต้นไผ่ ไผ่ก็ติดและดีใจมากเนี่ย ไผ่ข้างล่าง เนี่ยค่ะ ขึ้นมาแล้ว บางอันทำไมเรา ถึง ปล่อยให้น้ำลงไปเพราะว่าเราจะเอาลงโคกหนองน่ะไอ้ของไส้ไก่ตรงนั้นค่ะ เนี่ยค่ะเขาก็ไหลลงไป ดูข่าพวกข่าพวกอะไรได้น้ำ นี่ก็ต้นผักหวาน นี่ค่ะ พวกกินเบียร์เบียร์มาขวดเบียร์มาทิ้งตรงนี้ ตรงนี้แตก It's a coconut happy, you know. Coconut happy because them love water.
Mm-hmm.
<laughs> And galinga. Yeah, galinga. But banana, them not happy with the water, but it's good because we want to make everything wet.
Yeah, but you can put a timer on it. You can put a timer so it doesn't go
Yeah. Every on.
all day.
No, when them not have sun, them stop.
Yeah, I know, but
อืม
yeah, okay.
เนี่ยค่ะ ทุกอย่างในนี้คือบางอันก็อยู่กับเราอยู่แล้ว บางอันเราก็ปลูกเพิ่มเนี่ยค่ะ เหมือนกล้วยเนี่ย กล้วยสองเครือเนี่ย เนี่ยค่ะ กล้วยสองเครือนี่ก็ติดแล้วเนี่ย อือฮึ Are you happy on the farm? You look
Yeah, mate.
your farm, you're happy?
Mm-hmm. Happy, happy, happy.
Yeah, you look at that. That's now this one clean already because water in there come here.
Mm-hmm.
Them
Filtered.
yeah, them change color. ต้นผักสะเม็กค่ะ เม็กใหญ่ Bye bye for everyone.
Bye.
Bye bye สวัสดีครับ
Wake up.
บาย.